บทที่ แปด ตัวแทนประกันชีวิตต้องมีจิตใจเป็นผู้ให้ ทำงานด้วยจิตวิญญาณ ต้องมีจิตใจเป็นผู้ให้ ทำงานด้วยจิตวิญญาณ ไม่ใช่ทำแค่เพราะอยากได้เงินนะครับ ต้องเป็นผู้ให้จริงๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวแทนต้องรู้นะว่า เราจะให้อะไรกับใครไม่ได้หากเราไม่มี เราจะให้อะไรกับผู้ใดไม่ได้หากสิ่งนั้นเราไม่มี ผมไม่มีความสุข ผมเจอลูกน้อง ผมอาจจะดุจะด่าก็ได้ เพราะผมอาจจะทะเลาะคนที่บ้านมา หากผมมีความสุข มาถึงออฟฟิศผมอาจจะยิ้มให้ลูกน้องก็ได้ กรณีถ้าผมเป็นผู้บริหารบริษัทแห่งใดแห่งหนึ่งนะ เป็นต้น ผมไม่มีข้าวกิน ผมหิวอ่ะ ผมจะแบ่งคนอื่นได้อย่างไร หากผมมีกินผมอิ่มแล้ว ผมจึงสามารถแบ่งผู้อื่นได้ อันนี้เป็นต้นมองเห็นภาพง่ายๆนะ ดังนั้นใครจะให้อะไรกับผู้ใด เขาต้องมีก่อน หากไม่มีให้ไม่ได้ การให้ผู้อื่นให้แล้วตนต้องไม่เดือดร้อนพึงทำ หากให้แล้วตนเดือดร้อนอย่าทำโดยเด็ดขาดนะ ไม่ดีนะครับ คนจะให้ในสิ่งที่ตนไม่มีไม่ได้นะครับ ให้ผู้อื่นแล้วเดือดร้อนไม่พึงทำ สำคัญมาก งานนี้อาชีพนี้ไม่ได้มองแค่เงิน งานนี้อาชีพนี้มองเป็นการช่วยเหลือ ให้เขาอยู่ต่อได้ หัวหน้าครอบครัวออกไปทำงานหาเงิน คนหนึ่งคน ทั้งตัวเรา คู่สมรสเรา พ่อแม่ลูกเราจะมีชีวิตอยู่ได้ เขาจะต้องมีปัจจัยสี่ อาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคที่อยู่อาศัย สี่อย่างนี้ต้องใช้เงินซื้อมา ผมออกไปทำงาน ทำให้ผมมีรายได้ มีเงินมาซื้อปัจจัยสี่ ผมทำงานมีรายได้ มีเงินซื้อปัจจัยสี่ อุปสรรคในการทำงานมีอยู่สี่ข้อ ห้าข้อก็ได้อะ พูดได้หมดเลย หนึ่ง อุบัติเหตุ สอง เจ็บป่วย หากมันเกิดขึ้นลุกไปทำงานไม่ได้ ยุ่งนะ ทำงานไม่ได้รายได้หายรายจ่ายอยู่ หนึ่ง อุบัติเหตุ สอง เจ็บป่วย สาม พิการ สี่ แก่ สองคนนี้ไปทำงานไม่ได้นะ ห้า ตาย อุบัติเหตุเจ็บป่วยพิการ แก่ตายหากมันเกิดขึ้น คนจะลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้ เมื่อทำงานไม่ได้รายได้ก็จะหายแต่ปัจจัยสี่ยังต้องการเหมือนเดิมอะทำไงอะเอาเงินจากไหนมาซื้อเงินมีเก็บมากพอไหมมีสมบัติหรือเปล่าหากไม่มีทำไง ก็เดือดร้อนหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตออกไปพบกับคนที่เขาทำงานเมื่อกี้ ไปบอกเขาว่าพี่พี่ในขณะที่พี่ทำงานได้ครอบครัวพี่อยู่ดีกินดีวันนี้พี่มีเงินเดือนลูกเมียพี่อยู่ดีกินดีแต่ในโลกความจริงในระหว่างที่พี่กำลังทำงานเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ย มนุษย์มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยมีโอกาสพิการมีโอกาสแก่โอกาสตาย หากมันเกิดขึ้นคนจะลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้รายได้ก็จะหายรายจ่ายยังอยู่ ครอบครัวและตัวพี่จะเดือดร้อนวันนี้ผมจะมาชวนพี่เก็บเงินปีละหนึ่งเดือนเขารายได้ห้าหมื่นเก็บห้าหมื่นสามหมื่นเก็บสามหมื่นแสนหนึ่งเก็บแสนหนึ่ง หากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้บริษัทจะรับผิดชอบจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ชดเชยรายได้ให้เหมือนเดิมดีไหม พี่โกงพิการทำงานไม่ได้นะครับพี่โกงพิการทำงานไม่ได้ล้มหายตายจากจ่ายเงินเดือนล่วงหน้าเลยห้าปีไม่เกิดอะไรขึ้นเอาเงินที่เก็บคืนไปถ้ามีแบบนี้พี่ว่าดีไหม เราต้องเป็นผู้ให้ ไม่ใช่หวังว่าจะไปเอาของเขา หากเรารู้ว่าเราเป็นผู้ให้จิตใจมันใหญ่มากมันเบิกบานมาก หากเราคิดว่าเราจะไปเอาของเขาอะ มันจะห่อเหี่ยวมันจะออกทางสีหน้า วันนี้เราทำงานด้วยจิตวิญญาณมันมากกว่าความรักมันมากกว่าความห่วงใยมันมากกว่าความรับผิดชอบมันมากกว่าหน้าที่มันทำออกมาจากข้างในทำจากใจอยากให้คนไทยอยู่ดีกินดีอยากให้คนไทยได้รับการรักษาที่ดีอยากให้คนไทยหลังเกษียณมีเงินใช้นี่คือหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตทำงานด้วยจิตวิญญาณ ไม่ใช่แค่หน้าที่ นะครับ